สวัสดีครับทุกคนผมซูกัส บัณฑวิชนะครับวันนี้นะครับผมก็มาอยู่ที่ร้านแว่นท็อปเจริญนะครับอาทิตย์นี้นะครับผมกะว่าจะไปเที่ยวต่างจังหวัดซะหน่อยนะครับในวันหยุดแบบนี้นะครับก็อาจจะไปทะเลนะครับก็เลยจะมาหาดูแว่นที่ถูกใจซะหน่อยนะครับที่ร้านแว่นท็อปเจริญครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า วันนี้เนี่ยผมจะได้แว่นแบบไหนกลับไปกันนะครับไปเลยครับ ครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็เดินมาเจอแว่นที่น่าสนใจแล้วครับนั่นก็คือแบรนด์นี้นั่นเองนะฮะ TOM FORD นะครับแบรนด์ TOM FORD เนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่าก่อตั้งมาประมาณ ยี่สิบ ปีเท่านั้นเองนะครับแต่ว่า มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยนะครับเพราะว่าแว่นของเขาเนี่ยเป็นไอคอนหลักของแบรนด์ TOM FORD เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแว่นกันแดดแว่นแฟชั่นแว่นสายตา TOM FORD เนี่ยทำแว่นออกมาได้ค่อนข้างหลากหลายสไตล์นะครับแล้วก็มีแว่นที่เป็นแว่นสายตานะครับที่มีกรอบแบบอ่ะยกตัวอย่างแบบนี้ อย่างนี้มันก็จะเป็นแบบไม่ใช่แบบแว่นสายตาแบบชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นแบบแฟชั่นด้วยก็คือเวลาเราตัดเลนตัดอะไรใส่เข้าไปแล้วเนี่ยสำหรับคนที่สายตายาวหรือสายตาสั้นเวลาใส่เนี่ยมันก็จะดูแบบมีสไตล์แล้วก็แบบมีความเป็น
Yes.
fashionista มากขึ้นด้วยนี่ มาถึงร้านแว่นท็อปเจริญทั้งทีนะครับผมก็ขอถือโอกาสนี้นะครับตรวจวัดสายตาซะหน่อยนะครับว่าค่าสายตาเนี่ยไปถึงไหนแล้วนะครับเพื่อจะได้ซื้อแว่นของ TOM FORD นะครับแล้วก็ตัดเลนส์สายตาแล้วก็ใช้ได้เลยครับ โอเคเรียบร้อยแล้วครับวันนี้นะครับผมได้มีโอกาสนะครับมาช็อปแว่นตาของ TOM FORD ที่ร้านแว่นท็อปเจริญนะครับก็ครั้งนี้นะฮะดีใจมากๆเลยนะครับแล้วก็ประทับใจมากๆเพราะว่าการบริการของพนักงานที่นี่เนี่ยน่ารักมากๆเลยครับและที่สำคัญเนี่ยผมยังมีโอกาสได้ตรวจวัดสายตานะครับโดยทีมงานที่เชี่ยวชาญอีกด้วยนะครับก็สำหรับใครนะครับที่กำลังมองหานะครับแว่นกันแดดแว่นสายตานะครับก็แวะมาที่ร้านแว่นท็อปเจริญได้นะครับเพราะว่าแบรนด์ high-end ของที่นี่มั่นใจได้แน่นอนว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
Yes.
และที่สำคัญห้ามพลาดเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับกำลังจัดโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเพราะร้านแว่นท็อปเจริญเนี่ยครบรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับอย่าลืมนะครับมาช็อปมาเลือกแว่นที่ถูกใจได้เลยครับที่ร้านแว่นท็อปเจริญครับ